สวัสดีครับ หลังจากที่ผม ได้ห่างหายไปนานพอควรนะครับ กลับมาวันนี้พร้อมกับ การเปลี่ยนระบบจากน้ำหยดมาเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่า ฟักทองได้เริ่มเลื้อยไปแล้วครับ ก่อนหน้านั้นกว่าจะฟื้นขึ้นมานี่ก็พอสมควรเพราะว่าต้องผ่าน ช่วงอากาศแห้งแล้งมานะครับ อันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ของช่วงเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่จะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ที่ได้ทำการเปลี่ยนแทนระบบ น้ำหยดไปนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้อยากจะพามาชมนะครับ ดอก ตัวเมียครับผม ดอกตัวเมียนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างเขา จะมี ถุง ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะรังไข่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็สังเกตจะมีแมลงนะครับ มาทำงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ ทำการ ช่วยผสมเกสรไป เยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่ไหวแล้ว ให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติไป เพราะว่าที่นี่ยังสมบูรณ์นะครับ ก็สังเกตนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ ติดแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับนี่นะครับ เขากำลัง มา เก็บ เกสรตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะเป็นแบบนี้สังเกตข้างล่างนะครับ จะไม่มี รังไข่นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะต้องเอาไป มอบให้กับเกสรตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะ ได้กินน้ำหวาน ผมได้ลองชิมดูแล้วครับ หวานจริงๆ หวาน ชื่นใจนะครับ แอบแย่งผึ้ง <laughs> ชิม อันนี้ก็เป็นอีกลูกสวยจริงๆนะครับ นี่สวยงาม นี่นะครับ นี่ตัวเมียนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ สังเกตตัวเมียจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวผู้เขาก็จะชูช่อขึ้นมาล่อแมลง ให้แมลงเห็นชัดเจนนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเมียจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวผู้นะครับ ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ตาม กฎธรรมชาตินะครับเนาะ เพื่อที่ว่าแมลงมองมาแต่ไกลก็จะเห็น ความสวยงามของ ดอกเขานะครับ แล้วก็จะมา ดมดอม แล้วก็เอาเกสรติด ไปนะครับ แล้วก็เอาไปให้กับ ตัวเมีย แล้วก็ช่วยผสมเกสรให้นั่นเองนะครับ ลูกนี้ก็สวยนะครับ ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ ตอนแรกก็ รู้สึก เหมือนมันจะ ขาดแคลนน้ำพอสมควร แต่ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มโอเคแล้วนะครับ เถาก็ เหลือคลุมดินไปเรื่อยแล้วนะครับ ครับสวยงามครับ สวยงามจริงๆ ก็เห็นแล้วก็รู้สึก ชื่นใจขึ้นมาหน่อย <laughs> นะครับ ก็ วันนี้ผมถ่ายของช่วงข้างล่างนะครับช่วงข้างล่าง มันจะมี อยู่ ผมแบ่งเป็นสามจุดนะครับ จะเห็นที่หลักเสาวรสเก่าผมซึ่งโดน ไฟไหม้ป่ามารอบที่แล้วนะครับ ก็หลักนั่นก็ประมาณ ไร่หนึ่งนะครับที่ โดนไฟไหม้ไปแล้วก็จะมีช่วงข้างบนนะครับอันนั้นอีกประมาณสองไร่ กว่านะครับ แล้วก็ที่นี่ก็อีกประมาณสองไร่กว่านะครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับร่วมให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ